สวัสดีครับ ก็จะมาพบกับ เนี่ย Windows อะไร นะ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องมีโปรแกรมนะ โปรแกรมนี้นะ โปรแกรมก็ต้องเป็น ต้องอัดวิดีโออย่าง ต้องมีวิดีโอนะ จะเป็นอย่างนี้ยังไม่มีอะไร นะ ก็ เนี่ย ตามตอนแรกนี่มันจะไม่มีรูปเมาส์ กดตรงนี้ไปก็จะมี ก็ตาม ตามเนี้ยกดไปเลย นะกดตามผมเลยนะ ให้ ทดสอบความใหญ่ของมันนะ เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ให้เลือกเสียง ก็มาฟัง อ่ะก็จะขึ้น ยังไง นะครับก็แค่นี้ ก็ขอจบคลิปกันเพียง